สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันใหม่วาไรตี้ครับเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับเช้าวันศุกร์สดใสอยู่กับน้องยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐ และผมต๊อบอธิวัฒน์ธีระนิธินันท์ครับ ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนนั้นอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจ
ใช่หลายคนอาจจะตกใจทำไมอาหมวยย้อยกับอาตีต๊อบนี่แต่งตัวมานึกว่าเป็นตรุษจีน
แต่ว่าเราแต่งให้ตามเทศกาลฮะช่วงนี้คือกินเจ
ถูกต้องค่ะ
9 วันผ่านมาแล้วกี่วันนะคุณยุ้ย3
ค่ะ
วันไหม
ก็ผ่านมาประมาณ3วันแล้ว
3 วัน
ใช่เพราะว่าการกินเจไปจนถึงวันที่ 29 ตุลาคมนี้ค่ะ
โอ้นะครับใช่ไหมหลายที่เลยในกรุงเทพก็รู้สึกได้เห็นหลายๆคนบอกว่าอุ้ยคุณต๊อบวันนี้อากาศเย็นนะ
ค่ะ
เย็นๆแบบนี้ออกไปช้อปปิ้งซื้ออาหารเจกินกันดีกว่าใครที่ยังนึกไม่ออกว่ากินอะไรข้างหน้าของเรานี้คุณผู้ชมครับดูสิมีความหลากหลายของเมนูนะยุ้ยนะ
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งที่รู้สึกเลยคือเจแบบไม่จำเจค่ะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าถ้าเป็นเทศกาลอาหารกินเจไอคอนอาหารมีอะไรบ้างโปรตีนเกษตร
ต้องมีโปรตีนเกษตร
ถูกไหมโปรตีนเกษตรต้องมีเต้าหู้ทอดก็ต้องมีแต่คุณผู้ชมดูด้านหน้าเมนูอาหารมีหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมอย่างเต้าหู้เองเนี่ยมีความหลากหลายมีเห็ดสมุนไพรนะคะหรือว่าตรงกลางพี่ต๊อปอะจะหยิบตรงกลางกินหลายรอบแล้วนะ
เต้าหู้ เป็นเมนูผักทอดนี่
<laughs>
ผักทอดนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของอาหารเจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการกินแต่มันพูดถึงเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ประชาชนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารเจกันคึกคักครับแต่ต้องบอกว่าบางร้านน้องยุ้ยคุณ
ค่ะ
ผู้ชมสังเกตไหมมันแพง
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยผมสั่งให้คุณแม่ผมน่ะกินน่ะร้านหนึ่งนะครับ
อืม
เป็นพันนะ
อืม
4-5 อย่างเนี่ยนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงแพงขนาดนั้นมันขึ้นราคาแบบฉวยโอกาสหรือเปล่านะ
ค่ะ นั่นน่ะสิค่ะ ก็อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนอกจากเรื่องราคาอาหารคุณผู้ชมนั่นก็คือคุณภาพความสะอาดพื้นที่จำหน่ายที่ต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับประทานอาหารเจที่ปลอดภัยถูกหลักอนามัยและได้อิ่มบุญกันด้วยนะคะอยากรู้เลยอยากคุณผู้ชมรับประทานอาหารเจเนี่ยไปซื้ออาหารเจกันที่ไหนยังไง
ครับ ที่ไหนและราคาเป็นยังไงบอกกันหน่อยตลาดไหนราคาโอเคกันหรือเปล่าอยากจะวีนอยากจะรายงานอะไรได้เลยนะอย่าวีนนะคือ
อย่าเพิ่งวีน
เอารายงานกันรายงานว่าราคาอะไรอย่างนี้ตึ๊ดๆไปแต่วันนี้ครับอย่างที่บอกว่าราคาคุณภาพน้องยุ้ยถือว่าสำคัญและต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับคุณผู้ชมนะครับวันนี้รายการของเราก็เลยเชิญทั้งสองท่านที่จะมาเปิดมุมมองในการคุยอาหารเจนะครับท่านแรกนะครับคุณศักดิ์เทพเกียรติพิชยาครับผู้อำนวยการเขตบางเขนและอีกหนึ่งท่านครับคุณสุวรรณาวิริยะเวชครับผู้บริหารงานอาวุโสแผนกขายและให้บริการผู้เช่าพื้นที่ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่ครับ
สวัสดีท่านผอ.สวัสดีคุณสุวรรณาด้วยนะคะเอาก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียนถามท่านผู้อำนวยการก่อนเลยค่ะเรื่องของในช่วงเทศกาลอาหารกินเจแล้วก็ต้องถามมาตรการนะคะว่าทางเขตบางเขนเนี่ยมีมาตรการในการควบคุมดูแลยังไงบ้างคะ
ครับผมครับครับ ครับโดยกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่ประชาชนจะมารับประทานอาหารเจในช่วงนี้นะฮะให้มีความปลอดภัยนะฮะ สำหรับสำนักงานเขตบางเขนนะฮะเราได้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะได้ลงพื้นที่ตลาดนะฮะที่มีการจำหน่ายอาหารเจนะครับเพื่อให้มีการตรวจสอบนะฮะสุขสถานที่นะฮะรวมถึงตรวจสอบสุขาภิบาลต่างๆนะฮะของในตลาดนะฮะให้มีความสะอาดนะฮะ
อืม ครับ
เรื่องรวมถึงในเรื่องของการสุ่มตรวจนะฮะ
อืม
ค่ะ
คุณภาพของอาหารเจนะฮะว่าต้องไม่มีสารอาหารปนเปื้อนมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ
อ๋อ ในเขตที่ท่านดูแลนี่มีตลาดที่ขายอาหารเจเยอะไหมฮะ
ก็เยอะอยู่นะฮะหลายตลาดนะฮะโดยเฉพาะตลาดยิ่งเจริญเนี่ยเป็น
อืม
ค่ะ
ตลาดที่ใหญ่มากนะฮะซึ่งสำนักงานเขตเนี่ยได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะฮะ
อืมอืม อ่าแล้วคือผ่านเกณฑ์วันนี้ก็เลยได้เอามาชวนคุยเลย
ครับก็ได้เอามาชวนคุยนะฮะโดยพี่คุณพี่ที่ดูแลเรื่องตลาดนะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ฮะจะได้ให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งใช่ไหมเพราะอย่างผมบอกกับน้องยุ้ยเมื่อกี้มันมีบางที่ขายแพงท่านอาจจะเป็นเขตอื่นนะ
ค่ะ อืม
ครับครับ
ในเขตที่ท่านดูแลอยู่เนี่ยครับราคายังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมอยู่
ราคานี่อยู่ในที่การควบคุมแล้วทางเจ้าของตลาดเนี่ยเขาก็ได้บอกกล่าวนะว่าเป็นราคาที่ย่อมเยานะประชาชน
ก็สูงมาก
ค่ะ
เข้าถึงได้ง่าย
เนาะเพราะกินก็
นะครับ
อา
ไม่ควรมาเบียดเบียนใช่ไหมเรา
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เบียดเบียนสัตว์เราก็ต้องไม่เบียดเบียนลูกค้าด้วย
นั่นน่ะสิคะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามมาตรการจากคุณสุวรรณาเพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงตลาดยิ่งเจริญในเขตบางเขนเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ใหญ่
ครับครับครับ
อืม
ขออนุญาตเรียนถามเรื่องของการบริหารในการจัดการควบคุมทั้งราคาและคุณภาพในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ
อืม
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านรองอธิบดีนะคะและก็ท่านผอ.เขตที่ได้ไปตรวจเยี่ยมนะคะในช่วงเทศกาลเจ นะคะกับทุกๆปีนะคะในส่วนของมาตรการที่ทางตลาดยิ่งเจริญบริหารจัดการกับ กลุ่มแม่ค้านะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนทานอาหารเจหรือช่วงเทศกาลอาหารเจเราก็มีมาตรการว่าแม่ค้าทุกคนนะคะทุกร้านที่ทำการค้าขายกับเราเนี่ยต้อง คัดสรรนะคะไม่ว่าจะเป็นผักหรือเป็นเครื่องปรุงหรือจะเป็นวัตถุดิบต่างๆก็ต้องมีความปลอดภัย
อืม
นะคะมีความปลอดภัยและก็ราคาต้อง
สมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลค่ะเพราะว่าตลาดยิ่งเจริญเราจัดมาอย่างนี้ค่ะว่าประมาณ18ปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ จัดมาเรื่อยๆแล้วก็มีการ ตรวจเช็คนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะคะเกี่ยวกับอาหารแล้วก็ราคาสินค้าที่ทาง
อืม ครับ
อธิบดีกรมการค้าภายในและท่านรองได้มาตรวจเช็คนะคะก็ยังอยู่ในเกณฑ์
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์
ที่ สามารถใช่ค่ะ
อื ม
คึกคักไหมครับคึกคักไหมที่ตลาด
ถามว่าคึกคักไหมคะของเราจะคึกคักทุกปีค่ะ
นี่อันนี้เล่าให้ฟัง
ค่ะ
อันนี้เล่าให้ฟังก็คือว่าตลาดยิ่งเจริญของเราเนี่ยของเราจะมีการจัดเทศกาลทุกปีนะคะตั้งแต่ปี
อืม
2550
อืม
เป็นต้นมาก็ 18 ปีแล้วค่ะ18
ครับ
ปีแล้วที่จัดมาเนี่ยก็คึกคักทุกปี
ค่ะ
อืม
เพราะว่าในชุมชนย่านสะพานใหม่ก็จะมีตลาดเรานะคะที่จัดเทศกาลเจเพราะว่าแม่ค้าที่มาจัดกับเราเนี่ยหรือแม่ค้าของเราเองเมื่อถึงเทศกาลเจ
ครับ
เราก็จะมีการมาจัดค้าขายกันนะคะมีการจัดเซตอาหารขึ้นมาหลากหลายมากมาย
อืม อืมอืม
นะคะ
ตอนนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงปริมาณร้านอาหารเจที่มีอยู่ในตลาดยิ่งเจริญนี่มีประมาณเท่าไหร่คะคุณสุวรรณา
ตอนนี้นะคะ 40 42 ร้านค้าค่ะ
โอ้โห
ถือว่าเยอะไหมฮะ
เนี่ย
ค่ะ
ในตลาดหนึ่ง
ก็ไม่แปลกใจทั้งโต๊ะเนี้ยก็คือยิ่งเจริญนะจ๊ะ Made in ยิ่ง
อันนี้คือแค่ร้านเดียว
อัน
เจริญ
ด้วยซ้ำ
นี้แค่ย่อมๆนะคะที่จริงมันมีมากหลากหลายกว่านี้นะคะ
อันนี้ย่อม โอ้มาดูเมนูกันหน่อยดีไหมฮะทั้งสองท่าน
ค่ะได้ค่ะ
มีอะไรอะที่เห็นคุณหน้าคุณตานี่ก็ต้องเป็นโปรตีนเกษตรผัดพริกอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะขายดีหน่อยกินง่าย
อันนี้เมนูหลักแล้วค่ะเมนูหลักที่ขายทุกปีแต่เรามีความแปลกใหม่นะคะก็จะเป็นรูปแบบจะไม่เหมือนกับที่อื่นของเราจะเป็นน้ำพริกเจ
เมนูหลักต้องมี ต้องอะไรฮะ นี่ น้ำพริกเจ
โอ้นี่ค่ะ
ที่เราเน้น4ภาคด้วยนะคะ
นี่ไงมีอ่องมีหนุ่มใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีน้ำพริกปลาทู
นี่
ค่ะค่ะ
นี่น้ำพริกปลาทูค่ะ
มีความหลากหลายเลยเพราะว่าบางคนทานเจเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทานแต่ของเดิมๆนะคะตลาดยิ่งเจริญเราก็มีการ
ค่ะ
มันเหมือนของไม่เจเลยนะครับคุณสุวรรณา
ดัดแปลง ค่ะ
นั่นน่ะส
หน้าตา
ิ
ต้องลองชิมค่ะ
เหรอฮะ
ต้องลองชิมค่ะ
คือเจนี่เขาห้ามฉุนห้ามเผ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ใช
ห้ามอะไรที่มัน่กระตุ้น
ค่ะผักฉุนๆนี่ไม่ได้
อย่างถ้าเป็นน้ำพริกอย่างเงี้ยใส่กระเทียมก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ห้ามแล้วใช้เป็นอะไรแล้วมันจะอร่อยไหม
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เป็นผัก
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีอย่างสมมุติอาหารเป็นอีสานนี่ก็จะมีปลาร้าเจ
อ๋
อ๋อปลาร้า
ซึ่งส่วนใหญ่ทำมา
อ
เจเลย
จากเต้าเจี้ยวอะไรพวกนี้ค่ะ
คือด้วยรูปลักษณ์มันก็ทำให้สมองเราเนี่ย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ประมวลผลว่ามันเหมือนของปกติ
มันก็เพิ่มรสชาติหลากหลายไงคะ
มันเลยไม่จำเจ
อื
ค่ะค่ะ
อ่ะมีอะไรอีกครับนอก
ม
แล้วไฮไลท์ก็จะเป็นขาเห็ด
เหนือจากนั้น
ค่ะ
นี่ส่วนใหญ่ที่ขายดีนี่คือ
นี่
นี่ค่ะเห็ดอยู่ด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ
ต้องลองชิมค่ะจะ
มานะ
เขาทำในแทนเขาทำแทน
ขาเห็ดที่ไฮไลท์ค่ะ
คือ
รสชาติของอะไรฮะ
ก็เหมือนเกิดเหมือนหมูเนื้อพะโล้อะไรอย่างเงี้ย
มา
อ๋ออ่ะคุณ
ค่ะ
ขออนุญาตเนื่องจาก
ยุ้ย
เหมือนเนื้อหมู
ว่าคุณสุวรรณาพูดอยากให้ชิมค่ะ
ค่ะ
ยุ้ยเขาไม่กินข้าวเช้าเลยนะเมื่อเช้าอ่ะ
ค่ะ ค่ะลอง
ใช่
เพราะเขา
ชิมนะคะไฮ
ตั้งแต่
รู้ว่านี้
ไลท์ขายดีมาก
ยิ่งเจริญมา
อย่างแรกส้มจิ้มไปผ่านค่ะเพราะว่าขาเห็ดค่อนข้างนุ่มบางทีเนี่ยขาเห็ดจะมีความกระด้างไงพี่ต๊อบ
แต่ว่าหน้าตาเขาเหมือนหมูเลยนะเหมือนหมูแบบหมูรวน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หอมมาก
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
งึมกลิ่นเป็นไงรีวิวกลิ่นด้วยคุณ
ค่ะ
อยากให้มี ASMR กลิ่นหอมค่ะ
จะมีใครในโลกที่กินขาเห็ดได้สวยขนาดนี้
แล้วก็คือขาเห็ดนุ่มมาก
นอกจากคุณแล้ว
แล้วไม่มันที่ประทับใจมากคือไม่มันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเน้นเรื่องสุขภาพด้วย
เน้นอร่อยเพราะปกติเราจะคิดว่าอาหารเจมันจะต้องมันๆเลี่ยนๆใช่ไหมอันนี้ไม่
ค่ะ
จริง
มันเลย
ใช่
อันนี้ก็คนส่วนใหญ่คนก็จะไม่ชอบทานของมันถูกไหมคะ
ครับครับ
อันนี้ก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยค่ะ
โอ้มีอะไรอีกครับคุณสุวรรณาฮะ
อร่อยมากอร่อยมากค่ะ
ค่ะ
เห็นว่ามีนี่เมนูแบบผักยำผักทอดเหรอฮะ
มี อย่างอันนี้เป็นผักทอดนะคะผักทอดกรอบอันนี้จะที่อื่นจะไม่มีนะคะ
ไม่ค่อยเห็นใครทำนะ
ไม่ค่อยมีเลยค่ะหายากมากก็จะมีเราความหลากหลายแล้วก็จะมีปีนี้นะคะจะมีเต้าหู้โพธาราม
คือยังไงฮะ
ที่ไฮไลท์ใน TikTok
เต้าหู้ดำใช่ไหมคะ
ใช่เต้าหู้ดำค่ะปีนี้เรามีแม่ค้าที่จำหน่ายเต้าหู้โพธารามมาร่วมจัดกิจกรรมเจกับเราด้วยนะคะจะเป็นรสชาติต้องลองชิมอีกค่ะ
ค่ะ ทีนี้นั่นคือมาตรการของอาหารสำเร็จรูปขออนุญาตเรียนถามท่านผอ.เขตหน่อยค่ะว่าทีเนี้ยถ้าเกิดอย่างผักผลไม้ของสดต่างๆมีมาตรการในการควบคุมดูแลตลาดต่างๆยังไงบ้างคะ
ด้วยไหมฮะ
คือเราก็จะมีการเฝ้าระวังนะฮะตรวจสอบนะฮะอาหารพวกนี้ว่ามีการปนเปื้อนหรือเปล่าก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปใช้ชุดทดสอบนะฮะในการตรวจสอบอาหารนะว่าสะอาดไหมปลอดภัยไหมมีสารปนเปื้อนไหมอันนี้เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ย มีความปลอดภัยมีความมั่นใจในสิ่งที่มาจับจ่ายที่ตลาดแล้วอาหารปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกระบวนการจริงๆดูแลตั้งแต่เรื่องของการล้างผักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของตลาดยิ่งเจริญเราจะมีเครื่องโอโซนค่ะคือสังเกตได้จากที่อื่นจะไม่มี
โอ้จริงค่ะ
นะคะของเราจะเป็นเครื่องจะมีเครื่องโอโซนที่เวลาเราจะ ล้างผักนะคะจะมีการวิธีกรรมวิธีก็คือมีการล้างมีการแช่เพื่อให้สารที่ตกค้างในผักนะคะที่มาจากต้นทางให้ออกแล้วก็นำไปปรุงนะคะก็คืออันนี้เราก็จัดมาทุกปีเราก็จะมีเครื่องโอโซนที่จะ
อืม
บริการพ่อค้าแม่ค้า
อ๋อเป็นส่วนกลางให้เลย
อืมใช
ค่ะแล้วก็จะมีแบบคนที่ซื้อผักไปนะคะลูกค้าที่ซื้อผักไปซึ่งไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าเราก็บริการล้าง
่
อ๋อเหรอก็คือไปใช้ล้างได้ด้วยเลย
มีดีที่ล้างให้
อ๋
ค่ะใช่ค่ะบริการ
อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ
อ
ฟรีให้กับทุกท่านด้วยค่ะ
เป็นบริการเพิ่มเติมจากทางตลาดแล้วก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าอยากจะไปเพราะเขามีให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะได้ความ
ใช่
ครบไง
มั่นใจค่ะให้ลูกค้ามีความมั่นใจ
ใช่ค่ะเนี่ย
อืม
ที่มาซื้อผักที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
อืมอืมอืม
โอ้กระบวนการนี้สำคัญมากๆเลยค่ะคุณสุวรรณาคะท่านผอ.คะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แน่นอนว่าการทำงานในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการขับเคลื่อนร่วมกันนะคะกับทางเรื่องของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ต่างๆนะคะมีเรื่องของมาตรการในการดูแลต่างๆเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ก็หมายความว่าทางสำนักงานเขตเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยของอาหารนะเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบเป็นระยะนะฮะเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า อาหารที่ประชาชนจับจ่ายซื้อไปเนี่ยมัน
ครับ
ค่ะ
มีความปลอดภัยนะครับ
สุ่มตรวจใช่ไหมคะ
สุ่มตรวจครับครับเป็นประจำนะครับ
เดือนละกี่ครั้งได้คะท่าน
ก็ สักเดือนหนึ่งก็ประมาณ2 ครั้งนะฮะโดยเฉพาะในตลาด
อ๋อคือไม่ใช่แค่ช่วงเทศกาลเจแต่ว่าไปตรวจประจำอยู่แล้ว
ก็ตรวจประจำอยู่แล้วครับนะฮะอะไรอย่างเงี้ยส่วนช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็จะตรวจบ่อยนะฮะว่ามี
อ๋อ ครับครับ ครับ
สารอาหารหรือว่ามีสารปนเปื้อนในอาหารที่ประชาชน
อืมอืม ครับ
มาจับจ่ายซื้อของเนี่ยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าช่วงนี้เราจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยมาจับจ่ายใช้ซื้ออาหารเจเนี่ยเป็นจำนวนมากครับ
ครับครับ กันเยอะ อืม ครับ
อืมค่ะ
นะนี้
สมมุติถ้าเจอมีเคสหลุดขึ้นมา
อืม
ครับ
ค่ะ
ประชาชนต้องแจ้งทางไหนและทางเขตเนี่ยรับมือยังไงฮะ
ก็เขตเนี่ยก็จะรับเรื่องนะฮะแล้วก็ลงเข้าไปกับที่ตลาดเลยนะไปตรวจสอบร่วมกันนะฮะถ้าก็เราก็จะตรวจสอบว่าต้นทางเนี่ยอยู่ที่ไหน
ครับ
ก็จะร่วมมือกับกรมอนามัยที่จะเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
อืม อ่า
ให้ทราบว่าแหล่งผลิตเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะฮะ
ทั้งเรื่องความสะอาดแล้วก็ราคา
ท่าน ครับทั้งเรื่องราคาเรื่องอะไรใน
อืม
อืม
เรื่องราคาเนี่ยกรมการค้าภายในก็จะร่วมมาตรวจสอบกับเราอยู่แล้ว
อยู่แล้วต้องแจ้งที่ไหนสมมติไปเอ๊ะมาอู้ร้านนั้นแพงจังเลยกิน3อย่าง
ค่ะ อา
500กว่าบาทอ่ะสมมติจะแจ้งแบบอยากให้มาตรวจสอบเนี่ยไปช่องทางไหนของเขต
ครับ ก็แจ้งมาที่ทางสำนักงานเขตก็ได้หรือที่กรมการค้าภายในก็ได้เลยนะครับอันนี้เราก็จะร่วมมือกันลงไปตรวจสอบนะครับ
ได้เลย อืมโอเค ครับครับ
หรือว่าร้านที่ไม่ได้บอกราคาอย่างได้ชัดเจนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะเป็นหนึ่งช่องทางทำให้มั่นใจได้ว่าอย่างทางการเองก็มีการดูแลเหมือนกันอย่างที่เขตบางเขนแล้วก็ตลาดยิ่งเจริญนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะท่านผู้อำนวยการเขตบางเขนนะคะท่านผู้อำนวยการศักดิ์เทพเขต
เรายังมีแนะนำ
ครับ
พิชยานะคะและคุณสุวรรณาวิริยเวชผู้บริหารงานอาวุโสแผนกขายและให้บริการผู้เช่าพื้นที่ตลาดยิ่งเจริญขอบพระคุณทั้งสองท่านค่
ครับขอบคุณครับขอบคุ
ขอบพระคุณนะครับ
ะ
ณครับครับผม
คุณผู้ชมครับนี่คือแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับแต่อย่างที่บอกไว้ถ้าเจออะไรไม่ดีไม่เข้าท่า อย่ารับมือเองอย่าไปวีนไม่ได้เรื่องต้องติดต่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาจัดการแทนเรา
ค่ะ เราถือศีลกินเจค่ะใช่เราต้องใจเย็นๆ
ต้องใจนิ่งๆใช่ไหม ทำกัดฟันเอาไว้กำหมัด อย่างนี้เหรอ
<laughs> ไม่ก็เรามีมาตรการในการดูแลก็ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาดูแลกันไป
นะ นี่เป็นแค่บางเขตนะครับเขตอื่นๆเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าทำงานกันเหมือนที่เขตบางเขนแหละและตลาดทุกที่ก็อย่างที่บอกครับถ้าคุณสร้างความประทับใจให้ลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเทศกาลไหนเขาก็นึกถึงเราเสมอนะ
ค่ะ และก็เขาก็อุ่นใจด้วยนะคะเพราะมีแหล่งอาหารปลอดภัยให้พวกเขาได้บริโภคในราคาที่เป็นธรรมค่ะส่วนคุณผู้ชมที่สอบถามกันมาถึงราคาอาหารเจเมื่อสักครู่นี้เห็นมีความหลากหลายที่ตลาดยิ่งเจริญราคาเป็นอย่างไรถามคุณสุวรรณามาให้แล้วนะคะคุณสุวรรณาบอกว่า3อย่าง100
ครับ
บาทมีจำหน่ายที่สำคัญเนี่ยที่ตลาดยิ่งเจริญมาตรการเขาเข้มข้นเพราะคุณสุวรรณาทานเจเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราคามีการติดป้ายแจ้งเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะ
ดังนั้นใครอยู่ตลาดไหนเห็นแล้วเอาของยิ่งเจริญเนี่ยเป็นตัวอย่างได้นะครับ